ผมก็เลยจับเจ้า JBL Boombox 3 แล้วลองมาเขย่าดู ตายแล้ว น้ำมันคลอนอยู่ข้างในตายดี แบตเตอรี่เก่าที่เสียไปคือเป็นตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการแกะออกมานะฮะแบตเตอรี่มันไม่เสียนะครับตัวนี้ แต่ทีนี้ว่ามันเสียที่ตัว BMS นะครับ ก็พูดง่ายๆ คือว่าที่ผมสั่งมาใหม่อ่ะ ผมไม่อยากจะแปลงนะครับ เพราะว่ามัน ปวดหัว ก็เลยสั่งใหม่ดีกว่า ตัดปัญหาจบนะฮะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ จากช่องพี่นัทจ๋านะครับ วันนี้พี่นัทจ๋าก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ JBL Boombox 3 นะครับ JBL Boombox 3 เป็นรูปร่างยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ JBL Boombox 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเจ้า JBL Boombox 3 เนี่ยที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ผมได้ทำการเทสนำไปเปิดในน้ำนะครับ คือว่าแบตเตอรี่ไม่ได้เสียนะครับ แต่มันเป็นที่แผงวงจร BMS นะครับ ตัวไหนนะครับนี่นะครับนี่นะครับแบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่ของเจ้า JBL Boombox 3 นะครับ อันนี้จะเป็นแผง BMS เนี่ยฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แผง BMS ตัวเนี้ยเสียนะครับ เสีย แล้วก็ แบตอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทีนี้ว่า ผมก็ไม่เป็นไร เสียแล้วผมก็ซื้อใหม่ดีกว่า ซื้อใหม่ก็อยู่ที่ลูกละ 2,300 2,310 บาทประมาณนี้ฮะ 2,310 บาท วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มันจะยากจะง่ายขนาดไหน โอเค เราไปดูกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็คือว่าเราก็ต้องถอด ไอตัวล็อกด้านข้างออกนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมทำการถอดเลยดีกว่า ออกแล้วนะครับแหมโคตรง่ายเลยฮะ ฝั่งนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ ฝั่งนี้แหมง่ายจริงๆฮะ ง่ายมากเลยฮะถ้าเกิดคนทำเป็นก็จะเอาออกไม่ยากนะครับ อันนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาลอง แกะดูกันเลย นี่นะครับ มันจะมีน็อตตรงฝั่งนี้นะครับถอดหูจับก่อนหูจับตัวนี้นะครับหูจับ ก็จะมีน็อต2ตัวครับ อยู่ด้านในตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมองของจริงอ่ะมันจะมองเห็นง่ายนะครับ ไม่ยาก ถอดหูจับก่อน มีสองฝั่งนะครับหูจับ พอเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีน็อต2ตัว เคาะให้น็อตออกมา ระวังนะครับ ระวังหาย <laughs> ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับนี่2ตัวอุ้ย จับดีๆนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ นะฮะ ที่จับออกมาแล้ว ก็วางไว้ก่อนนะครับ โอเค น็อตออกมาหมดแล้วเนี่ยฮะทั้งหมด4ตัว น็อตทั้งหมด4ตัวนะครับอุ้ยร่วง โอเค อันดับต่อไปนะครับ ถอด น็อตตัวนี้นะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ6ตัว ก็ถอดเลยนะครับ อันนี้ฮะครบแล้วเราก็ถอดออกมาเนี่ยฮะแล้วก็วางไว้เนี่ยนะครับออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ฝั่งนี้นะครับ6ตัวเหมือนกัน นี่ฮะก็ถอดออกมานะครับนี่ออกมาแล้วนะครับข้างนี้ โอเคนะครับ มันจะมีคลิป ที่สำหรับ การถอด ตะแกรงตัวนี้ออกนะครับผมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้องก็ เข้าไปดูในคลิปผมนะครับ วิธีถอดตะแกรง ของ JBL Boombox 3 นะครับ ผมจะตัดตอนนี้ไปเลย โอเคนะครับ เข้าไปดูคลิปนะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นไว้บนขอบจอให้ก็ได้นะครับ โอเค ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการดูอันนี้นะครับ เพราะว่าการแกะมันจะ ก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ฮะ แต่ทีนี้มันเป็นจังหวะการเอาออกนะครับ โอเค คลิปการถอดตะแกรงผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ โอเค เราก็มาต่อกันนะครับ ก็จุดที่เราจะ แกะต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นซ็อกเก็ตของแบตเตอรี่นะครับ ก็ น็อต มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 รวมตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี 1 ตัว ก็แกะเลยนะครับ การเปลี่ยนแบตคือ เราต้องแกะ ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งซ็อกเก็ตมันอยู่ซีกนี้ ตัวเนี้ย แกะง่ายกว่า Boombox ตัวหนึ่งนะครับ ดูตัวหนึ่งคือว่ามันต้องถอดออกมาหมดเลยอะ บอร์ดก็ต้องถอด ไม่ถอดบอร์ดก็ถอดแบตไม่ได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เข้าไปดูการถอด การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเจ้า JBL Boombox 1 จะค่อนข้างยุ่งยากที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันเป็น ตัวแรกครับ ส่วนตัว 2 ตัว 3 เขาก็จะ พัฒนาในการเปลี่ยนแบตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะให้ดูนะครับ แล้วก็ นะฮะน็อตตัวนี้อีกหนึ่งตัว แกะดีๆนะครับ ระวังไขควงไปโดน หน้าดอกลำโพงนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการชำรุดเสียหาย การสั่งซื้ออาจจะหาซื้อได้ไหม อาจจะหาไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องเทียบเอานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเก่าๆหน่อยก็อาจจะมีอะไหล่มีดอกลำโพง เปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเกิด เก่าๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ใหม่ๆเลยจะหายากค่อนข้างที่จะหาไม่ได้ด้วยครับ ตัวนี้ นะฮะ ถอดก็ระวังดอกลำโพงด้วยนะครับ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ก่อน หนึ่งตัว สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินด้วย โอเค นี่ฮะ โอเคอันนี้แยกออกมานะครับ ฝั่งถ้าเกิดหันหน้าเข้าหากันก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเรา โอเค เนี่ยนะครับ ซ็อกเก็ตจะอยู่ด้านในนะครับเนี่ยตัวเนี้ย นี่ฮะ ซ็อกเก็ต แล้วก็ มันจะมี น็อตอยู่ตรงก้นตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับทั้งหมด8ตัวนะครับ โอเค ก็ถอดทั้งหมด8ตัวเลย นี่นะครับน็อตทั้งหมด8ตัวนะครับ อันนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตนะครับนี่ฮะถอดน็อตทั้งหมด8ตัวนะครับแล้วเราก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ ซ็อกเก็ตก็จะอยู่มุมนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับคือว่า คลิปการ ถอด การเปลี่ยนแบตนะ อันนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมไว้แบบนี้นะครับคือว่าแบตเตอรี่อ่ะ ผมได้ทำการแบตเก่าผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับอันนี้ผมใส่แบตใหม่ไปแล้วนะครับ แบตใหม่คือ ขนาดโวลต์นะครับขนาดโวลต์จะอยู่ 8.4 โวลต์นะครับขนาดจะเท่ากับของเก่านะครับ ขนาดมิลลิแอมนะครับ จะอยู่ที่ 15,000 มิลลิแอมนะครับถ้าเกิด เปรียบเทียบกับขนาดแอมก็ 15 แอมนะครับตัวนี้ ก็ผมได้ทำการสั่งแบตเตอรี่ตัวนี้มาจาก น่าจะเป็นประเทศจีนนะครับตัวนี้เพราะว่าในไทยตอนนี้บอกตรงๆยังไม่มีขายครับก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่ขายแบตเตอรี่ JBL Boombox 3 ซึ่งที่ว่าเขาสั่งมาจากจีนนะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่เก่าที่เสียไปคือเป็นตัวนี้นะครับผมได้ทำการแกะออกมานะฮะแบตเตอรี่มันไม่เสียนะครับตัวนี้ แต่ทีนี้ว่ามันเสียที่ตัว BMS นะครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าที่ผมสั่งมาใหม่อ่ะ ผมไม่อยากจะแปลงนะครับเพราะว่ามัน ปวดหัว ก็เลยสั่งใหม่ดีกว่าตัดปัญหาจบนะฮะ พอดีจังหวะเขามีขายครับก็เลยสั่งมาดีกว่าก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวใหม่อ่ะจะอยู่ที่ลูกละ 2,310 บาทก็รวมค่าจัดส่งด้วยก็ 2,327 บาทถ้าเกิด นะจะอยู่ที่ราคานี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ส่งมาจากจีนนะครับตัวนี้ ก็ อันนี้คือว่า ผมก็ทำการแกะให้ดูนะครับจนถึงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แกะไม่ยากนะครับก็แค่ดึงแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็ แกะซ็อกเก็ตออกมาก็สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ สายแบตเตอรี่เขาจะให้ยาวมาหน่อยฮะ <laughs> ยาวมากเลยปกติแล้วอ่ะ สายแบตเตอรี่มันไม่ยาวนะมันจะสั้นเนี่ยฮะ ของเดิมแค่นี้เอง ของเดิมไม่ยาวนะครับแค่วิ่งไปถึงบอร์ด แต่ของใหม่นี่ยาวอยู่ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือว่าจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับแบตเตอรี่ ว่าแกะยังไงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเข้าไปนะครับ การประกอบนี้คือผมจะไม่ได้ทำคลิปในการประกอบนะครับโอเคก็ ถอดยังไงก็ประกอบเข้าไปอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเกิด สงสัยอะไรก็ไปดู วิธีการแกะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจำไม่ได้ยังไงก็ไปดูวิธีการแกะ ก็คือว่า ก็จะบอกโดยละเอียดนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตัวนี้ที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตไปแล้วอ่ะก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ ก็มันจะชาร์จดีเหมือนเดิมไหมครับโอเคเดี๋ยวผมทำการเสียบชาร์จก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยฮะนี่ปลั๊กไฟนะครับเพราะว่า JBL Boombox 3 นี่เขาไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับมันเป็นอะแดปเตอร์ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ก็เขาจะไว้ด้านในเลยนะครับก็มันก็ดีอ่ะเพราะว่า เรา ไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะชำรุด ถ้าเกิดมีอะแดปเตอร์สายมันจะมีโอกาสชำรุดได้นะครับ ก็มันจะเป็นแค่สายเสียบเฉยๆนะครับสายเสียบทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมหันให้ดู เนี่ยฮะ นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ข้อดีของมันคือแบบนี้นะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ แต่เสียบเข้าไปที่ก้นได้เลยนะครับนี่ นะฮะโอเค แล้วเราก็สายปลั๊กเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะสายเราก็ นะฮะพอดีผมมีปลั๊กอยู่ใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวลองเสียบดูเลยอ่ะดู test แบตเตอรี่เลยว่าเป็นยังไงบ้างโอเค นี่นะครับ แบตเตอรี่ อันนี้เต็มอยู่ประมาณน่าจะประมาณ5ขีดอะเหลือขีดสุดท้ายนะครับขีดสุดท้ายเนี่ยฮะ นะฮะ ชาร์จได้ปกติแล้วนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ตัวเดิมอ่ะตัว BMS มันเสียนะครับผมก็เลยเปลี่ยนยกลูกเลยนะครับแต่แบตเตอรี่ใช้ได้ แต่เสียที่ BMS นะครับตัวนี้นะครับโอเค ก็ ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำการ ทดสอบคร่าวๆแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบระบบเสียงดูว่าเสียงจะดีเหมือนเดิมไหมยังไงอะไรประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยว เทสระบบเสียงกัน โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ระบบเสียงกันดูนะครับคือว่าเจ้า JBL Boombox 3 ตัวเนี้ยของผมมันเป็นของแท้นะครับอันนี้ซื้อจากศูนย์เลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบเสียงดูว่าเสียงจะดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าไป อันดับแรกเลยนะครับเปิดนะครับ มาแล้วนะครับ แต่อันนี้มันเชื่อมต่ออัตโนมัติแล้วนะครับตัวนี้เพราะว่าจะ ตอนนี้ตัวนี้จะเชื่อมอยู่กับโทรศัพท์ iPhone ผมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเทสระบบอ้อเดี๋ยวผมลืมบอกไปมันสามารถเช็คค่าแบตเตอรี่ได้นะครับในแอปมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ JBL ไหมครับก็เข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปึ้งเข้าไปละเดี๋ยวรอเขาค้นหาก่อน เข้ามาแล้วครับ อ๋อยังฮะกำลังโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สัญลักษณ์โชว์ว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ ภายในแอปนี้โชว์เต็มแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทำการ ทดสอบระบบเสียงกันเลยดีกว่าว่ามันจะดีเหมือนเดิมไหมเอ่ยปะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดเพลงกันเลย มาแล้วนะครับเสียงเพลงนะครับ โอเคนะครับเพลงมาแล้ว โอเคนะครับก็ ที่ทดลองเปิดเสียงอยู่นี่นะครับ ก็เสียงดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ก็คือว่า เสียงก็ยังดียังได้มิติ เหมือนปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็การ เปลี่ยนแบตเตอรี่ JBL Boombox 3 นะครับ ก็ผลปรากฏว่ามัน ยังไงอะว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ การทำงานของระบบ ของเจ้า JBL ก็ทำงานปกติเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ โอเคนะครับไอสิ่งที่เสียหายก็คือที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เจ้า แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนยกแบตเลยนะครับ ที่เสียก็คือนี่ครับ เจ้าแผง BMS นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆที่ชม คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยคนละหนึ่งกำลังใจนะครับ ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มานะครับว่าต้องการให้ช่องพี่นัทจ๋าทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดคลิปนี้อาจจะผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์เข้ามาทางช่องพี่นัทจ๋าก็ จะนำไปปรับปรุงนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แหมมันเสียงดีจริงๆเลยขนาดเปลี่ยนแบตแล้วนะเนี่ย เสียงดีมากเลยอะ ของแท้มันก็อย่างเนี้ย ซื้อของแท้ไปเลยมันจบ อย่าไปซื้อเลยของก๊อปของเทียม ฟังแล้วก็ ไม่มีความเพราะเลย อย่างเงี้ยเสียงดีที่สุดแล้วจัดไปเลยเจ้า JBL Boombox 3